สวัสดีครับผม มื้อนี้พรานเบียร์ สายแอ่วดอนจานครับ สิมาเฮ็ดตอกครับ ได้ตอกมาใหม่ ตอกนี่เป็นตอกก้านลานครับ ตอกก้านลานครับ ถือว่าสิมาลองตอกเบิ่งครับ มื้อนี้ ลองสั่นตอกเบิ่งครับ บ่เคยสั่นจักเทื่อ มันสั่นจั่งใดล่ะ <laughs> ลองเบิ่งครับผม มา ว่าสิได้ลุ้นหรือบ่ได้ลุ้นครับ นี่ครับ หมายนี่ครับ ลองเบิ่งครับ เรียบร้อยครับผม สองแต้มครับผม เข้าสามครับ ได้สอง เอา เรียบร้อยครับผม งานตอกครับ ก้านลานครับผม โอ้ ตัวที่พ้อหนู อ๋อ จัดไปครับผม เฮาก็เคยสั่นตอกอยู่ครับ สายแอ่วมาสั่นตอก มันก็สั่นบ่เป็นเนาะ <laughs> ตัวที่เข้ามาอยู่ แต่มันแล่นคืนครับ มื้อนี้มาสั่นตอกอย่างเดียว เนาะ ประมาณครับผม ครับผม วันนี้งานแอ่วครับ อยู่หนองสานี่ งานแอ่ว งานแอ่วก็ได้การกันครับผม ตะมันครับตัวนี้ นี่งานแอ่วครับ อันนี้งานตอกสองตัวโป้งหั้น อ๋อ ลุ้นกันครับ เฮาก็สิพ้อหนู <laughs> จัดไปครับผม สรุปผลงานครับ ประมาณ 5 ทุ่มพอดี เอ้ย เข้าบ้านนอนครับ พอแล้ว กึ๊บ โอ้ หกแต้มครับ แอ่วสี่ ตอกสองครับ การอยู่ครับ ได้การอยู่ เข้าบ้านนอนครับ เอา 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 หมานเสย หมานเสย แจ๋ว